ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไป
แป้งพี่เล่นด้วยดิ
อ้าวหนูดันแต้มกับเพื่อนอยู่อะพี่เคไปเล่นกับเพื่อนก่อนได้ไหม
ไม่มีเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเล่นกับพี่เขาก็ได้ เขาจะได้มีเพื่อนเล่น
ไม่ต้องอะแฟนกูเดี๋ยวกูพาไปเล่นเอง
ที่เป็นไว้นะเป็นไปด้วยรักแต่จะคิด
พ่อครับผมมีคำถามครับ คนเราจะท้องได้ไงเหรอครับ คนเราต้องรักกันก่อนนะลูกเหมือนผมกับไอ้แจ๊ดป่ะ พ่อช่วยอธิบายต่อหน่อยครับ โอเคแล้วก็ต้องนอนด้วยกันด้วยลูกเนี่ยเรานอนด้วยกันไหนแจ๊ดไม่ใช่นอนแบบนั้นมันคนละแบบกันปะวะมึงเป็นสามีกูแล้วพูดอีกทีกูต่อยมึงแน่มึงจะรังแกคนที่กำลังท้องอยู่วะมึงจะท้องได้ยังไงก่อนฮะกูรู้สึกได้ลูกแฝดด้วยได้ไงวะก็เรานอนด้วยกันไงแจ๊ดมันก็เป็นเรื่องปกติปะวะเราแค่นอนด้วยกันเฉยๆอะและกูก็ท้องไงมึงไม่ได้ท้องพ่อดูดิมันไม่ยอมรับความผิดในสิ่งที่มันทำกับผมอะกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยงั้นมึงมานอนกับกูทำไมมันคือการนอนด้วยกันเฉยๆมึงรู้อะไรไหมมึงกับกูเลิกนอนด้วยกันเลิกคบกันอะไรอย่างนี้มึงกูไม่ต้องคบกันแล้วพ่อฝากดูแลลูกพ่อด้วยหนักแล้วอาการอะผมไปแล้ว คนไม่ดีกูจะเก็บลูกไว้
ที่รักเธอรอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุนแต่ขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้ายามฉันกลับเธอก็แค่จูบละเบาๆ
No.
มึงกับพ่อมึงนี่หน้าตาเหมือนกันมากนะรู้ไหม
โอ้ยมึงก็พูดเกินไป ไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก
บางทีกูแยกแทบจะไม่
มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเพื่อนมาถึงแล้วทำไมไม่เรียกกูวะ มานั่งคุยแต่กับพ่อกู
พี่แปลให้ผมหน่อยพี่สาวผมมาคุยกับแฟนแล้วแฟนบอกว่า ขอทีนึงมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
แฟนบอกว่าขอทีนึงมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อแปลว่า
เธอครับเธอมีชุดนี้ไหม
ไม่มีอ่ะเขามีแต่ไอเนี่ยชุดอะไรอ่ะชุดที่มันมีสีนั่นอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เธอแฟนเข้ามา โหลว่าไงครับที่รัก
ทำไร
เปล่าก็เขาเล่นเกมกับเพื่อนเขาอยู่
อ๋อเล่นเกมกับเพื่อน
ที่รักมีอะไรเปล่าคะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกแค่เข้ามาดูเฉย
ๆอ๋อโอเคครับรักนะครับ
โอเคครับ
เฮ้ยรอดสักที เปลี่ยนชุดเร็วเธอ
โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อุ๊บ
ฮะ
นี่เหรอ เพื่อนผู้ชายมึง
อ่าฮะ ไปดีกว่า
หนูท้อง
เดี๋ยวพี่โอนเงินให้100,000ไปเอาเด็กออก
พูดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ นี่ลูกของเรานะ
การงานพี่ตอนนี้กำลังดี พี่ไม่อยากให้มีเรื่องลูกมาสะดุด นี่ถ้ารับได้ก็อยู่ รับไม่ได้ก็ไสหัวออกไป
ฉันจะรักเธอ ในทุกการเปลี่ยนแปลงของใจ ในทุกการเคลื่อนไหว เปลี่ยนไป เป็นฤดูใหม่ ฉันจะ
ป๋าก๊อฟแอ็คโซนกับเพื่อน EP.2
I'm trying to make a little change, mommy brings down the same. Trying to make all the range, niggas know that I'm getting. Let me tell you what fact. We ain't defending, we all out of attack. Disrespect ours and I'm coming right back. I can tell you about him, man, you know he just slack. Trying to double tap wax. Separate fake from real, that's right. My nigga trying to make out the scene, that's a fact.
My brother's trapping hard up in a bando, screaming free my nigga, we've been talking through a Zanko. R.I.P. M, all he wanted was the back roads. Hard to get it right when you ain't getting it legit. Hitting cells like Vegeta, going Q as a kid. Niggas asking me for.